สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภายในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่อสักพักนี้เราไปที่วัดวรเชษฐารามนอกเกาะเมือง ตอนนี้ก็จะมาที่วัดวรเชษฐ์ที่อยู่ในตัวเกาะเมืองนะครับ ทุกคน ก็วัดนี้ก็สร้างในสมัยสมเด็จ พระเอกาทศรถครับ ก็ในป้ายก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ปลงพระศพนะครับ ถวายพระเพลิงพระศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แต่ว่านอกเกาะเมืองก็สันนิษฐานว่าใช้ปลงพระศพเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่า บริเวณในเกาะเมืองหรือนอกเกาะเมืองกันแน่นะครับ ทุกคนก็ยัง ไม่มีข้อตกลงหรือข้อเรื่องราวที่ถูกต้องนะครับ ทุกคนก็ ยังไงก็ตามครับประวัติศาสตร์ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เดินตามรอยประวัติศาสตร์มาหาเรื่องเล่าที่นี่นะครับ ทุกคนสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็น เจดีย์ทรงสุโขทัยใหญ่ครับ มีพื้นที่กว้างครับทุกคน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ยังเดินทางนะครับ มาเที่ยวนะครับ ทุกคน แต่ว่าวัดนี้เหมือนเพิ่งได้รับการบูรณะครับ เพราะว่าผมมาเมื่อปีก่อนก็ ตัวองค์พระนะครับ ก็ยังไม่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ทุกคน นะครับ แต่ผมซูม ตัวองค์พระตอนนี้ก็จะเป็นพอกปูนสีขาวนะครับ ซึ่งได้รับการ บูรณะไปแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนในตัวของโบสถ์นะครับ ทุกคน ก็จะเป็น พระพุทธรูปฉีกยิ้ม จะเป็นพระพุทธรูปฉีกยิ้มนะครับ ทุกคน ซึ่งได้รับการบูรณะไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเนี่ยครับ จะเห็นพระพุทธรูปฉีกยิ้มนะครับ ทุกคน ตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับ เพราะว่ามีใบเสมา เนี่ยครับ ทุกคนลองดูนะครับ เนี่ย พระพุทธรูปท่านฉีกยิ้มนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ แต่ว่ามีการซ่อมแซมบูรณะพอกสีขาวไปแล้วนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นสีดำๆเป็นคราบๆก็จะได้ความรู้สึกขลังมากเลยครับ ทุกคน เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ก็จะมีร่องรอยของใบเสมา แต่ว่าชำรุผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ทุกคน ในนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ ล้อมรอบนะครับ ทุกคน นี่ครับผม พระพุทธรูปหินทรายนะครับ ก็จะเหลือแค่ ตัวฐานนะครับ ล่างนะครับ ทุกคน เรียงรายนะครับ ทุกคน พระพุทธรูปหินทรายครับทุกคน ไฮไลท์ครับตรงนี้ครับผม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ทุกคน โอ้โห สวยงดงามมากเลยครับ ยอดปางข้างหลังก็เป็นศิลปะแบบสมัยสุโขทัยนะครับผม เนี่ยครับ พระพุทธรูปฉีกยิ้มครับผม เนี่ยครับ พระท่านยิ้มให้เราเสมอนะครับ ทุกคน นี่ครับ อลังการยิ่งใหญ่นะครับ ทุกคน ซึ่งเวลามีการทำบุญที่วัดเนี้ยครับ ก็จะประดิษฐ์ เขาเรียกอะไรล่ะเทียนนะครับจุดเทียนจะจุดเทียนบริเวณนี้รอบครับแล้วก็จะให้ความสว่างนะครับแล้วก็พระพุทธรูปเนี่ยพอต้องแสงเทียนก็ตอนมืดๆนะครับทุกคนก็จะแบบอลังการสวยแล้วก็ดูขลังนะครับทุกคนตอนช่วงที่ทำบุญวัดนี้นะครับทุกคนสวยมากเลยครับวันนี้ผมไม่ได้มาประมาณปีหนึ่งนะครับก็มีการบูรณะซ่อมแซมไปเยอะนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้จะเป็นในตัวของตัวโบสถ์ครับเพราะว่ามีใบเสมานะครับทุกคนล้อมรอบก็จะเป็นซากปรักหักพังนะครับทุกคนแต่ก็ยังคงมีเรื่องราวเล่านะครับทุกคนวัดที่อยุธยามีเป็นร้อยร้อยวัดเลยครับทุกคนก็ยังเที่ยวไม่หมดนะครับเนี่ยครับมุมนี้สวยมากเลยครับทุกคนมาทีไรก็ให้ความรู้สึกสบายใจนะครับมากราบไหว้พระที่โบราณสถานวัดร้างนะครับทุกคนอยุธยาของเรานะครับก็เป็นเมืองมรดกโลกนะครับทุกคนเนี่ยครับสวยงดงามมากเลยครับทุกคนก็จะสร้างในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถนะครับทุกคนตรงนี้สวยมากครับผมต้องแสงแดดนะครับโหอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมากเลยครับสวยมากเลยครับทุกคนพระพุทธรูปฉีกยิ้มนะครับที่วัดวรเชษฐ์ที่ในเกาะเมืองอยุธยานะครับทุกคนก็บางคนก็มาออกกำลังกายนะครับทุกคนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอาจจะมีคนนะครับมาออกกำลังกายเดินอรอบในตัววัดนะครับแล้วก็ตัวอุทยานนะครับแล้วก็มาไหว้พระมาสักการะนะครับก็จะมาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะหรือว่าเป็นกลุ่มทัวร์ก็ไม่เสียค่าเข้านะครับวันนี้ครับคนก็มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ตอนนี้เย็นแล้วครับทุกคนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับวัดวรเชษฐารามในเกาะเมืองนะครับทุกคนมาเที่ยมชมประวัติศาสตร์นะครับสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถนะครับแล้วก็มากราบไหว้พระฉีกยิ้มนะครับทุกคนอันซีนที่นี่นะครับผมอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ